สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้าเล็กก็มีไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ไม้เสริมฮวงจุ้ยนะคะ ไม้ประดับที่สวยงาม ซึ่งอยู่ในต้นเดียวกันนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักอีกต้นหนึ่งนะคะ ซึ่งต้นไม้ต้นนี้คนจีนเขาก็จะนิยมปลูกไว้เสริมฮวงจุ้ยกันนะคะ ถูกไหมฮวงจุ้ยถูกเนาะ ปลูกเสริมฮวงจุ้ยกันนะคะ ต้นไม้ต้นนี้เขามีชื่อว่าต้นปลาทองนำโชคนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหม ลักษณะของเขานะคะก็จะเป็นไม้พุ่มทรงเตี้ยนะคะ มีความสูงประมาณครึ่งฟุตนะคะ แล้วก็เป็นไม้พุ่มกึ่งไม้เลื้อยเนาะ สามารถปลูกได้ทั้งกระถางแขวนนะคะ แล้วก็ตั้งโต๊ะนะคะ แต่เขาก็จะนิยมปลูกไว้นะคะ ตั้งไว้อยู่บนโต๊ะทำงานเนาะ เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะ เลี้ยงปลาทอง ตัวนี้นะคะ เลี้ยงไม่ยากนะคะ ให้แค่น้ำวันละนิดนะคะ เพราะว่าเขาชอบน้ำน้อย ไม่ชอบน้ำเยอะนะคะ ใส่ปุ๋ยนะคะ ก็ใช้ปุ๋ยละลายช้า 3 เดือนก็ให้ครั้งหนึ่งนะคะ ชอบแสงแดดรำไรนะคะ ลักษณะใบเขาก็จะเป็นรูปรีนะคะ เป็นใบอวบน้ำนะคะ สีเขียวมันวาว เพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยมากนะคะ ก็มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอีกตัวหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีอยู่2สีนะคะสำหรับดอกปลาทองเนาะ ปลาทองล้วนนะคะ สีเหลืองล้วนเลยกับสีเหลืองเป็นลายจุดสีน้ำตาลแบบของป้าเล็กนี่นะคะ เห็นไหมคะนี่จะเป็นลายจุดเนาะ ลักษณะดอกของปลาทองนะคะ ตรงกลางดอกเขาก็จะป่องๆเหมือนกับท้องปลาทองเพื่อนเห็นไหมคะ นี่นะคะ ตรงกลางดอกก็จะป่องๆเหมือนกับท้องปลาทองเลยค่ะ แล้วก็ปลายกลีบของเขานะคะ ปลายกลีบนะก็จะจูเห็นไหมคะ ปลายกลีบจูคล้ายๆปากปลาทองค่ะ กับปลาทองกำลังอ้าปากอยู่เลยนะคะ นี่เลย นี่เลยเห็นไหมคะ ปลาทองอ้าปาก จูปลาทอง <laughs> ต้นปลาทองนำโชคนะคะเขาก็ เชื่อกันว่าผู้ที่ปลูกต้นปลาทองนำโชคนะคะปลูกไว้ที่บ้านที่ร้านที่ทำงานนะคะก็จะช่วยเสริมโชคลาภนะคะเสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมีนะคะช่วยเรื่องการค้าขายนะคะให้ค้าขายดีมีกำไรเงินไหลลื่นเข้ามานะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะก็ได้รู้จักกับต้นปลาทองกันไปแล้วนะคะ หามาปลูกนะคะแนะนำค่ะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะที่สวยงามนะคะการขยายพันธุ์เนาะก็จะขยายพันธุ์ได้ ทางการใช้กิ่งปักชำนะคะ กิ่งปักชำหรือว่าตอนกิ่งหรือว่าขยายพันธุ์ทางเมล็ดทางเนื้อเยื่อแต่ที่นิยมก็คือปักชำค่ะง่ายสุดแล้วนะคะตัดกิ่งไปปักชำเลยค่ะ เป็นการขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะคะดินนะคะก็จะใช้ดินร่วนซุยเนาะปกติทั่วไปเลยค่ะ ก็จะใช้ดินร่วนซุยนะคะในการปลูกเนาะต้นไม้ส่วนมาก คือ 90% ที่สัมผัสมานะคะก็จะชอบดินร่วนซุยเนาะ นอกจากเป็นพวกบัวพวกอะไรอย่างนี้จะใช้ดินเหนียวจะชอบแบบนั้นแต่ถ้าเป็นไม้มงคลต่างๆก็จะ ขุยมะพร้าว มะพร้าวสับดินร่วนซุยอะไรประมาณนี้นะคะหลักๆเลยที่สัมผัสมากับตัวเองนะคะที่ปลูกแล้วก็ที่ไปคุยกับแม่ค้ามาอย่างเงี้ยค่ะแม่ค้าที่ เขาทำ ร้านต้นไม้นะคะก็จะชอบไปคุยกับเขาก็จะได้ความรู้นะคะเอามา เล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะกดไลค์ค่ะกดไลค์ให้ป้าเล็กด้วยนะกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอ ใหม่ๆของช่องป้าเล็กนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะคะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ